พบกันให้สลามไต่ถามทักทายผลบุญมากมาย เรื่องง่ายแต่ดี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ มาชาอัลลอฮ์นะครับ อัลฮัมดุลิลละห์เก่งมากเลยครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์สดใสนะครับอ่าวันนี้เป็นวันอีดประจำสัปดาห์นะ นักเรียนก็อาบน้ำแต่งตัวให้สะอาดให้หล่อให้สวยเนาะนะครับ แล้วก็ทำอิบาดะห์เยอะๆนะครับอ่าวันนี้วันศุกร์เราก็มาเริ่มด้วยการอ่านกุรอานกันเลยนะครับ อินชาอัลลอฮ์อ่าพร้อมนะครับ ก่อนที่เราจะ อ่าอ่ามาอ่านกุรอานกันเราก็ยกมือขอดุอาก่อน โอเค ร็อบบี้ซิดานีอิลมาวารซุกนีฟะฮ์มาโอ้พระผู้อภิบาลของฉันโปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจ ให้แก่ฉันด้วยเถิดอัลลอฮุมมะลาซะฮละอิลลามาญะอัลตะฮูซะฮลาโอ้อัลลอฮ์พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยากให้เป็นสิ่งง่าย อ่านฟาติฮะห์พร้อมกันครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. มาชาอัลลอฮ์นะครับอ่ะเดี๋ยวบทเรียนของเรานะครับในวันนี้จะเป็นอะไรก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ สำหรับชั้นอนุบาลสองนะครับ เราก็ยังอยู่ในซูเราะห์อัลอัลมาอูนเนาะอัลมาอูนนะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปดูต่อนะเดี๋ยวคุณครูขอทวนต้นหนึ่งนะครับอ่าคุณครูก็จะทวนเป็นอัลเกาซัรพร้อมความหมายนะ อินชาอัลลอฮ์นะครับอ่ะเดี๋ยว ใคร จำได้อ่านไปพร้อมคุณครูเลยอัลเกาซัร โอเคพร้อมนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อินนา อาฏอยนากัลกาวซัร ฟะศ็อลลิลิร็อบบิกะวันฮัร อินนะชานิอะกะฮุวัลอับตัร แท้จริงเราได้ประทานอัลกาวซัรแก่เจ้าแล้ว ดังนั้นเจ้าจงละหมาดเพื่อพระเจ้าของเจ้า และจงเชื่อสัตว์พลี แท้จริงศัตรูของเจ้านั้นเขาเป็นผู้ถูกตัดขาด อัลฮัมดุลิลลาห์เก่งมากเลยครับ ฮะอะไรนะ อ๋อวันนี้วันศุกร์อยากจะอ่านเยอะๆใช่ไหมอ๋อได้ได้เดี๋ยวคุณครูทวนเพิ่มอีกต้นหนึ่งนะเออเอาเป็นซูเราะห์ อัลกาฟิรูนอ่าจำได้นะโอเคครับซูเราะห์อัลกาฟิรูนนะครับพร้อมกันนะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กุลยา อัยยูฮัลกาฟิรูน ลา อะอ์บุดุมาตะบุดูน วะลาอันตุมอาบิดูนมา อะอ์บุด วะลาอะนะอาบิดุมา อะบัดตุม วะลาอันตุมอาบิดูนมา อะอ์บุด ละกุมดีนุกุมวะลียดีน อัลฮัมดุลิลละห์ ต่อไป เป็นซูเราะห์ใหม่ของเราก็คืออันมาอูน นะได้มา ครึ่งต้นกว่าแล้วเนาะใกล้จบแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะ อ่านทั้งซูเราะห์ให้นักเรียนฟังนะครับใครอ่านได้อ่านไปพร้อมครูได้เลยนะซูเราะห์อัลมาอูน บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ ก็คือสุเราะห์อัลมาอูนทั้งสุเราะห์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา มาดูอายะต่อไปกันที่หนังสือนะครับ บิสมิลลาห์นักเรียนครับเราก็มาอยู่ในสุเราะห์อัลมาอูนกันต่อนะครับเมื่อครั้งที่แล้วเราได้ถึงอายะที่สี่นะเดี๋ยวมาดูว่าจะอ่านกันคล่องหรือเปล่านะครับอ่าโอเค
สลามอะลัยกุมครับนักเรียน
อ๋อวันนี้กากาหรือกีกีนะกีกีครับกีกีอ่ากีกีมาอ่านด้วยนะมาคนเดียวเหรอ
มาคนเดียวครับอากายังไม่ตื่นเลย
อ่าได้อ่านกีกีเรียนก่อนนะโอเคนะครับเดี๋ยวฟังคุณครูนะครับตั้งแต่อายะที่หนึ่งถึงสี่นะเดี๋ยวเรามาอ่านกันใหม่นะครับ
ได้เลยครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอะรออัยตัลลซียุกัซซิบุบิดดีน فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين. อ่านะครับมาดูถึงอายะที่สี่นะครับฟะวัยลุลลิลมุศอลลีนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านให้คล่องอีกนิดนึงนะครับอ่าเดี๋ยวอ่านตามครูใหม่นะครับกับกีกี้ด้วยนะ
ครับผม
ฟะวัยลุลลิลมุศอลลีน
ฟะวัยลุลลิลมุศอลลีน
เอาใหม่นะครับฟะวัยลุลลิลมุศอลลีน
ฟะวัยลุลลิลมุศอลลีน
อ่าเพื่อนๆอ่านตามอ่านตามกีกี้เลยนะฟะวัยลุลลิลมุศอลลีน
ฟะวัยลุลลิลมุศอลลีนคุณครูครับผมได้แล้วครับเพื่อนๆก็ได้แล้วครับ
อ๋อเหรออ่ะอ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวลองมาอ่านพร้อมกันเลยนะหนึ่งสองสามเอาสามสามรอบนะ
ฟะวัยลุลลิลมุศอลลีน ฟะวัยลุลลิลมุศอลลีน ฟะวัยลุลลิลมุศอลลีน
อ่าเก่งมากเลยครับอ่ะเดี๋ยวอย่างนั้นมาดูอายะที่ห้ากันนะครับอ่าคุณครูขึ้นไว้ก่อนเลยนะอ่าเดี๋ยวอ่านตามคุณครูนะครับคุณครูจะแบ่งวรรคสั้นๆก่อนนะอัลลซีนะฮุม
อัลลซีนะฮุม
อันศอลาติฮิม
อันศอลาติฮิม
ซาฮูน
ซาฮูน
อ่ามาชาอัลลอฮ์นะครับอ่าเดี๋ยวแบ่งวรรคสั้นๆแบบนี้ไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมารวมวรรคนะครับ อ่าโอเคเอาใหม่นะ อัลลซีนะฮุม
อัลลซีนะฮุม
เพื่อนๆอ่านพร้อมกับพร้อมพร้อมกี้ๆเลยนะ อัลลซีนะฮุม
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 อันศอลาติฮิม
อันศอลาติฮิม
ซาฮูน
ซาฮูน
เอาใหม่นะครับอัลลซีนะฮุม
อัลลซีนะฮุม
อันศอลาติฮิม
อันศอลาติฮิม
ซาฮูน
ซาฮูน ซาฮูนต้องอ่านยาวใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับนี่นะครับอ่านซาฮูน
ซาฮูน
อ่าเก่งมากครับ อัลลซีนะฮุม
อัลลซีนะฮุม
อันศอลาติฮิม
อันศอลาติฮิม
ซาฮูน
ซาฮูน
เก่งมากเลยครับอ่าเอาใหม่นะ อัลลซีนะฮุม
อัลลซีนะฮุม
อันศอลาติฮิม
อันศอลาติฮิม
ซาฮูน
ซาฮูน
อัลลซีนะฮุม
อัลลซีนะฮุม
อันศอลาติฮิม
อันศอลาติฮิม
ซาฮูน
ซาฮูน คุณครูครับอยากรวมอายะแล้วว่าครับ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนๆยังไม่ได้เลยนะเดี๋ยวอ่านวรรคก่อนนะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยรวมดีกว่าเนาะ อ่าขออีกสองรอบนะครับอัลลซีนะฮุม
الذين هم
อันศอลาติฮิม
عن صلاتهم
ซาฮูน
ساهون.
อัลลซีนะฮุม
الذين هم
อันศอลาติฮิม
عن صلاتهم
ซาฮูน
ساهون.
อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับอ่ะเดี๋ยวอ่านพร้อมกันหนึ่งรอบนะครับหนึ่งถึงห้านะครับ ทั้งต้นเลยดีกว่านะใครอ่านได้ก็จะได้อ่านตามไปด้วยเลยบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอะรออัยตัลลซียุกัซซิบุบิดดีน فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่อายะที่ห้านะครับคุณครูแบ่งวรรคก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยมารวมกันนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูที่สะกดกันนะครับ บิสมิลลาห์นะครับนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูอักษรกันต่อนะครับทวนรอบสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้นะ คุณครูคะหนูมาแล้วค่ะอ้าวตื่นแล้วเหรอ ค่ะตะกี้กี่กี้เขาไปปลุกบอกว่าให้กากามาอ่านกุรอานด้วยอ่าได้เลยนะครับอ่า เดี๋ยวตอนนี้เขาอ่านกุรอานกันไปแล้วนะเดี๋ยวมาทวนตัวอักษรกันนะครับอ่า ครั้งที่แล้วนะครับยังค้างอยู่ที่ตัวมีม นะครับ ตัวมีมนะตัวมีมเขียนได้สองแบบนะครับเขียนแบบนี้ก็ได้ นะครับเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับมีมอา มา มีมอา มานะครับอ่าเดี๋ยวคุณครูเอามีมแบบนี้ดีกว่าเนาะ อ่าเอาแบบนี้เนาะ อ่าทวนหน่อยครับตัวแรก มีมอามา มีมอามา เยี่ยมมากครับมีมอา มา มีมอามา มา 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 อ่าเก่งมากอ่านพร้อมไปกับกากาเลยนะครับอ่าตัวต่อไป ตัวอ้วนอ้วนโอ้โค้งกลมๆมีจุดตรงกลางด้วย คือตัว นูนอ่าตัวนูนใส่สระอาอ่านว่าอะไรครับ นูนอาอ่านว่าหน้าใช่ไหมคะคุณครูใช่ถูกต้องอ่านูนอาหน้า นูนอาหน้า นูนอาหน้า อ่ามาชาอัลลอฮ์เก่งมาก ต่อไป ตัววาว นะครับใส่สระอา วาวอาอ่านว่าอะไรครับ ฮะ กะกะกิกี้จำได้นะ กะกะจำได้วาวอาอ่านว่าว่าอ่าใช่ วาวอา ว่าวาวอา ว่า นะครับอ่านักเรียนอ่านตามพร้อมกันวาวอาว่า วาวอาว่า วาวอาว่า วาวอาว่าโอเค เก่งมากไม่ยากนะครับ ตัวต่อไป ต่อไปเป็นตัว ตัวฮาค่ะคุณครูใช่ตัวฮานะครับ อ่าตัวฮาเดี๋ยวคุณครูจะใส่สระอาไป ฮาอา ฮาใช่ครับฮาอาฮา ฮาอาฮา ฮาอาฮาฮาอาฮาใช่ครับนะตัวฮาออกเสียงให้ใหญ่กว่าฮาเล็กนะฮาใหญ่นะห้าห้าห้านะครับ อ้าวตัวต่อไป ตัวสุดท้ายมีสองจุดข้างล่างอ่า ตัวยาใช่ ยานะครับอ้าวใส่สระอาเข้าไปยาอาเย่ไม่ใช่ไม่ใช่ยาอาเย่ยาอาต้องออกว่าอะไรเพื่อนๆยาอายา อา ที่กากาเย่ก็คือเย่ตัวสุดท้ายแล้ว อ๋อแหม กากาล้อเล่นยาอาอ่านว่าย่านะคะ อ่ายาอาย่านะครับอ่าเอาใหม่ ยาอาย่า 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 ยาอาย่ายาอาย่าอ่ามาชาอัลลอฮ์อ่าเดี๋ยวมารวมที่เราทวนกันวันนี้ทั้งหมดนะครับ อ่ามาดูกันนะครับ ทั้งหมดนี้อ่าคุณครูเพิ่มฮัมซานะครับฮัมซาเนี่ยจริงๆเขาจะออกเสียงเหมือนอลิฟเลยนะฮัมซาอาอาอลิฟอาก็อาเหมือนกันนะครับอ่าโอเคมาทวนตัวแรกนะครับ มีมอามา มีมอามา นูนอานา นูนอานา วาวอาวา วาวอาวา ฮาอาฮา ฮาอาฮา ยาอายา ยาอายา ฮัมซะอาอา ฮัมซะอาอา โอเคนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาอ่านกันใหม่นะครับ อ่าใหม่นะครับมีมอามา มีมอามา นูนอานา นูนอานา วาวอาวา วาวอาวา ฮาอาฮา ฮาอาฮาฮัมซะอาอาฮัมซะอาอายาอายา ยาอายา อ่านักเรียนลองไปฝึกอ่านมานะครับหกตัวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะถ่ายรูปไปให้นักเรียนดูนะแล้วนักเรียนก็ อ่าเปิดอ่านให้คุณครูฟังได้ไหมครับนะครับจะอัดเสียงหรืออัดวิดีโอมาให้คุณครูก็ได้นะครับสี่อ่าหกตัวนี้นะครับสะกดนะ ถ่ายมาอ่านมานะครับมีมอามานูนอานะวาวอาวาฮาอาฮาฮัมซะอาอายาอายา อ่าแบบนี้นะครับทั้งหกตัวเลยคุณครูจะรอฟังนะครับกากาด้วยนะค่ะกากาเดี๋ยวกากาจะอัดส่งคนแรกเลยอ๋อได้ได้ได้โอเคเดี๋ยวคุณครูจะรอฟังนะครับเดี๋ยวกากาคนแรกเลยนะ ได้เลยค่ะ โอเคครับอ่าเก่งมากครับนักเรียน อัลฮัมดุลิลละครับก็เสร็จไปแล้วนะครับชั้นอนุบาลหนึ่งนะครับวันนี้เราก็ได้อ่านซูเราะห์อันมาอูนขึ้นอายะที่ห้านะคุณครูจะแบ่งวรรคอยู่นะครับแล้วก็เราก็ทวนหมดแล้วนะครับอักษรกับสระอาอัลฮัมดุลิลละถึงตัวยาเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะเดี๋ยวคุณครูถ่ายรูปไปให้แล้วก็อ่าอ่านมาให้ครูฟังหน่อยนะครับอ่าโอเควันนี้เก่งมากเลยครับอ่านดูอาอัลลอฮุมมัรฮัมนีบินกุรอานวะญะอัลฮูลีอิมามา วะนูรอวะฮุดาวะเราะห์มะอัลลอฮุมมะซักกิรนีมินฮูมานะซีตุวะอัลลิมนีมินฮูมาญะฮิลตุวะรซุกนีติลาวะตะฮูอานาอัลไลลีวะอัตรอฟันนะฮารวะญะอัลฮูลีฮุจญะตันยาร็อบบะลอาลามีน ยะซากุมุลลอฮุคอยรอนขออัลลอฮ์ตอบแทนความดีให้กับนักเรียนทุกคนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บายครับ